เช็คเช็คเช็ค
มันตายเซิร์กเซิร์กเซิร์กมันตาย
มันตายมันตายมันตายกูว่าเลย
R8 เราโห เดี๋ยวดูไอ้เซิร์กดิยังไม่เล่น R8 เลย
ผมจะที่พิมพ์ให้คนตัวนะครับลุง
มีถุงศพอ่ะ
ศพ
เออเรา
โทรศัพท์
ไป เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวนะครับเจ้าที่ดูครับ
ตำรวจผมขอถามนิด
งั้น
ได้
นึง
ต้อง
ครับ
ยึดนะครับยากันไดเซอร์
ฮ อไล่สองลำเลยเหรอ
ฮอไล่สองลำ
ใช่ครับฮอตำรวจ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว
ไล่สองลำเลยเหรอครับ
น่าจะอุ้มเองว่ะทีนะ
รูปอุ้มนะครับ
เรื่องฮอสองลำใช่ไหมครับ
แต่รูปอุ้ม 7,500
ใช่ครับเมื่อกี้ผมหลุดฮอลำหนึ่งแล้วก็มาเจออีกลำหนึ่งครับแบบติดติดกันเลย
โอเคครับ เดี๋ยวผมถามให้นะ
งงมากเลย
โอเคแล้วก็มีถุงศพด้วยนะครับพี่6,000นะ
ถามเฉยๆนะ
น่าไปช่วยมันเลยอ่ะ
เช็คบินครับผม
ไม่ปล่อยก่อนเหรอทำคดีอ่ะต้องจับไปอย่างนี้เลยเหรอ
ครับครับ
ใช่ไหมครับผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
ลุงอยากเช็คบินครับ
อ่าเขาแจ้งมาว่าเป็นฮอหมอฮอตำรวจครับมาชนฮอเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวครับแค่เป็นฮอหมอ
ใช่เหรอตำรวจอ๋อมันทรงคล้ายๆกันโอเค
ใช่ครับ
ผมมองไกลๆไง
อ๋อครับ
โอเคครับผม
โอเคครับแล้วเนี่ยดูขออนุญาตคนตัวครับ
โอเคครับรูปอุ้มเป็น45นาทีนะครับแล้วก็มีถุงศพ ผมใส่เป็น55 นาทีนะครับ
จะมีโทรศัพท์สองเครื่องนะครับเดี๋ยวปรับเพิ่ม1,000นะแล้วก็มีห่อศพอีก6,000นะครับ
เออ
รอโทรศัพท์ครับ
ลุงยกมือได้ไหมครับ
ขออนุญาตเช็คบิลนิดนึงนะครับ
โดนคดีได้ไหมครับ
ลุงครับผม
มาใกล้ครับมาใกล้โดนคดีครับโดนคดีอะไร
โอเค แค่สองตัวนะครับ
883ครับ
โดนคดีอะไรโดนเมื่อไหร่ครับ
พี่ลงสุดได้ถึงไหนเนี่ยพี่เซิร์ช
ผมโดนขายยาครับโดนเมื่อสักพักนี่แหละครับ
คดีกูเต็มอ่ะไอสัตว์
รีบเตรียมเถอะเสียเวลา
มาครับมาใกล้มาใกล้
โอเคพี่ผมขออนุญาตใส่เต็มนะพี่
90 นาทีอะนะ
อ่วมอ่ะไอเหี้ยถุงศพเพียอะไรแบบอื้ออื้อซื่ออื้อซื่อ ซ่าซื่อไอสัตว์ อื้อซื่อ ใครจะไปหนีไหวเหี้ย เล่นยากแล้ว Spike Trap อ่ะเพราะว่า Spike Trap มันอัปเดตมาใหม่แล้วครับคือ Spike Trap เขาจะไม่ คือเอาง่ายต่อให้วิ่งมาเร็วขนาดไหนอ่ะมันก็จะโดนเว้ย Spike Trap อ่ะตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยบนเขาว่า god สุด ผมต้องอุ้มเองว่ะ เมื่อกี้นี่ผมน่าจะบอกให้เซิร์ก ไอ้เหี้ยตอนแรกผมมาว่าจะไปเอาศพเว้ยกะจะอุ้มเองอะไรประมาณเนี้ย ไม่น่าเลยพลาดว่ะ พลาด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 น่าจะอุ้มเอง ไปเซิร์ฟมันออกจากบ้านก่อนแล้วไงผมกลับมาไม่ทัน บอกเซิร์ฟเล่นเขาแล้วมันยากครับสไตล์มันอยู่ดีๆมันจะมาเปลี่ยนเลยอ่ะมันทำไม่ได้มันทำยากครับอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างอ่ะ คุณมีแฟนอยู่อ่ะผมให้คุณไปเลิกกับแฟนแล้วคุณก็ มาคบกับคนเนี้ยคุณจะทำได้ไหมทันทีอ่ะมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มันก็เหมือนกันน่ะ ลาลาลา ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวเฮียไม่มีระเบิด แม่งล็อกไอ้สัส หาวิธีออกกันแป๊บ ตรงเนี้ยมันออกได้ปึ๊บ โอ้ยเฮียชั้นอะไรมันจะเยอะขนาดนั้นวะน้า วะ แม่งใส่คดีกูแบบไม่เอาเฮียเลยเลยไอ้สัตว์ ใส่ยาใส่แล้วบิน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 แบบมาอื้อ C8 มันแรงมากเลยนะคือมันแรงกว่า34ของผมอะแรงกว่า34ไอเนี้ย แรงกว่า34ตอนที่ยังไม่ได้จูนใหม่อะ C8 อะ โอ้ยถ้าล้อผมพังแค่ล้อเดียวผมถึงบ้านแน่นอนอะ ถ้าล้อผมไม่พังมันไม่ได้จับผมล็อกตำรวจอะ พี่ตอนติดปลดแบนเจมมาอ่ะเดี๋ยวผมถามให้ครับ
ดูประตูระเบิดปะ เดี๋ยวผมดูให้
ไม่อ่ะ ถามให้อ่ะอะไร หนึ่งแอดมินไม่อยู่แล้วครับ เอ้ยอะไรอ่ะ ไอเซิร์ฟมาปล้นก่อนดิไอ้เหี้ย
ได้ เรามีระเบิดลุงเฮ้ยถ้ามีระเบิดเราแหกไปได้นี่หว่า
มึงก็ปล้นไปดิ
ไป เย็ด
ดีวะ มีเปล่า
ลุงมันโดนยึดเอ้ยมี
เอามาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 
ยังไม่สามลูกเลย ไป ลุงเขาจะไม่จับเราหรอ
กดคุกลุมสกรรมไอ้เซิร์ฟเร็ว
เร็วไปเร็วเขาแยกไม่ออกว่าเราคือใครเขาแยกไม่ออก สวยลุง แยกไม่ออกเขาแยกไม่ออก
ไอ้เซิร์ฟไประเบิดดิ
ไปเบอร์โอเค เฮ้ยลุงมันเปิดลุงเข้ามา
ไม่มันอยู่ข้างในข้างในมันล็อก
อะไรไปดี
ระเบิดเร็ว
หลบ
เอาไว้กูลูกนึง
โอ้ยไม่เอามาให้พอดีเลยไม่เอามา
684
ให้พอดีเลย
684 684
เอามาหนึ่ง ไป มาอะไร มีคนมา ไหวหรือเปล่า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 
ไหวเปล่าไอสัตว์กระจอกไอเหี้ยขยะไอเหี้ยสวะ
ไหวหรือเปล่า
เจอตำรวจมาไอ้เหี้ยตำรวจมา
ไหวหรือเปล่านอน ไหน เรารอดูนี้เรารอดูนี้มันมีมันบอกมันมีกระต่ายหลายตัวมีกระต่ายหลายตัว มีกระต่ายหลายตัวบอกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เราจำไม่ได้จำไม่ได้ว่าเราเป็นใคร
ใส่เกราะไว้ด้วยนะไอ้เหี้ย
ผมแทงมาจากข้างหลังมันไม่รู้ว่าเป็นผม ใส่เกาะเลยเหรอลูกใส่เกาะเลย
มึงจะเสียงมึงไปเสียงมึงแบบดังจัดเลยตอนนี้เนี่ย
ใช่เหรอ ลุงมันโดนประสาทนี่
ระเบิดไประเบิดระเบิด
อุ้ย 3 อันพอดีเลยว่ะ
ระเบิดดิ
ไม่ให้
กูระเบิดเองกูระเบิดเอง
ลุงมาแล้ว
กูระเบิดเอง
ถอยมาถอยมาถอยมาออกจากประตูเราจะปิดรีบปิดไว้
เออปิดไว้เหี้ย เลิกไปเนียนไหมไปเนียนหาตำรวจไหมบอกว่า
ลุงเก็บไม้จิ้มฟันลุงก่อนดิ
ไปอยากไปแล้วใช่ไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลุงโดนกี่นาทีอะ45ป่ะ
50ระวังระเบิด
กระต่ายสองตัว กระต่าย
มันรู้
เช็ค
มันตายเซิร์กมันตาย
มันตายกูว่าเลย โง่จริงโง่จริงโง่จริง
เฮ้ยกูระเบิดไอ้มึงระเบิดมึงระเบิดดิมึงระเบิดดิ
ลบ
อุ้มไม่ได้อย่าลืมไป
แต่ก็คนละยำวะ
ไอ้นี่ระเบิดไหมเดี๋ยวมันจะเข้ามาไอ้เซิร์กระวังมานี่ ระเบิดไอ้เหี้ยมึงรอเดี๋ยวมันถ้าตำรวจมาเดี๋ยวจำท่านรับล่อๆอยู่นั้นมาตายสัตว์อย่างนี้
เอ้าขึ้นเราโดนอีกแล้ว
เราอะเก่งไอ้เหี้ยสองคนก็ออกคุกได้ไอ้เหี้ย
จริงไม่ต้องมีคนเยอะจริง
ใช่ไม่ต้องใช้มอไซค์ไอ้สัตว์
จริงจริง อยู่เฉยก็มีคนเอาระเบิดมาให้อ่ะ ลุงเบิกตรงนี้
กูเบิกเอง
มีรถปะ รถลุงอ่ะ อยู่ๆก็มีคนเหรอ
สไปเดอร์ไปทางสไปเดอร์ไปทางสไปเดอร์ไปทางสไปเดอร์
ไม่เห็นเหรอ
ลุงไปไหนวะ
ออกหน้าบ้านออกหน้าบ้านออกหน้าบ้าน
ครบเขา
เอาลุงไปไหนอะผมมองไม่เห็น
กูก็ไม่เห็นมึงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปคันนี้
ไปเลยผ้า
เริ่มชุบไปแล้วพี่
ซ้าย
แหกคุกแบบนิวแพลน
แกงอย่าให้หลุดพี่
อยู่ๆก็มีคนเอาระเบิดมาให้เฉยต้องเสียตังค์ด้วย
ยาวยาวเลยยาวเลยตรงยาวเลย280ไม่ทัน
ตำรวจที่บ้าน
กะลาตีผ่านกะลาตีแล้วผ่านกะลาตีแล้ว เดี๋ยวขวาไปทางหน้าโรงพยาบาลไปทางหน้าโรงพยาบาล
ไม่มีใครสนใจเราจริงๆแล้วเราติดคุก
วนไปทางร้านหรูเหมือนเดิม
ไม่ ประกาศทั้งคู่อ่ะทั้งลุงทั้งหลาน
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
น้ำตาแป๊บ
หนักมาก
ไอ้แจ็คอะไอ้แจ็คก็โดนก่อนหน้าผมแป๊บเดียวนะลุง ออกมายังวะนี่
ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไปทาง
รอดูอยู่ข้างบ้าน
ขึ้นไปทางไฮเวย์ ไฮเวย์ วนขึ้นไปไฮเวย์โรงพยาบาลเหมือนเดิม
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนไม่คุ้มไม่คุ้มเพราะเยอะเราถอดเราไปหมดแล้ว
แตกพี่
เขาชนสวยมากสวยมากตำรวจ
ไอ้แจ็คโดนจับเหรอ
ใช่ใช่
สวย
มันเคสมันเหลือน้อยลุงเหลือ
แตก
หยุดเกม
หน้าซ้ายนะเหลือหน้าซ้ายอย่างเดียว
หยุดเมื่อกี้เราหยุดเมื่อกี้เราหยุดพี่
เมื่อกี้
ไปเลยสวยไปเลยเหลือหน้าซ้ายอย่างเดียว
นี่ไปร้านเปลี่ยนเสื้อก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนจับ
ให้อาวันให้อาวันปิด
ข้างหน้าหยุด
ไม่ไหวมันแรงแล้วรำคาญจริง
หน้าซ้ายเดี๋ยวให้อาวันขึ้นเลยให้อาวันขึ้นเลย
วันรอ
เหินใหญ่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 
แต่แล้วมันแบบ top form จัด
ลงล่าง
เขาเหินลงเขาเหินลงเขาเหินลง
ยิงซ้ายซ้ายซ้าย
ตกแล้วเขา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 ซุนตำรวจ
น่ารักจังเลยตุ๊กตา
ไปพารถป่ะลุง
อืม
ว้าว
เอา
ชนก่อนยิง
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง Familiecity